สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Vip tammada นะครับ ช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นไทยเช้านะครับ หุ้นไทยเช้าของวันที่ยี่สิบห้านะครับพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ สำหรับวันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะครับ วันศุกร์นะ วันสุดท้ายของสัปดาห์แล้วนะครับเสาร์อาทิตย์ก็หยุดนะหุ้นไทยนะ ไปพบกันก็วันจันทร์นั่นแหละประมาณนี้นะครับ ช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชม รื่นรมเพื่อความบันเทิงเป็นหลักนะครับทุกวันทุกวันเลยนะครับ จันทร์ถึงศุกร์นะครับไม่ทุกวันนะ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลยขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะ แนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านพิจารณานะครับชนชอบค่อยจัดไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นๆกันไปนะครับ ขอให้ทุกท่าน สุขภาพแข็งแรงนะครับร่ำร่ำรวยๆนะไม่เจ็บไม่จนมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับขอขอบพระคุณมากๆนะครับ หุ้นไทยเช้านะครับอันนี้นะของวันที่ วันที่ยี่สิบห้านะครับประมาณนี้ หุ้นไทยเช้าแปดเก้าศูนย์นะ ส่วนเด่นบนเนี่ยหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะครับขอเลือกที่เจ็ดแปดเก้าศูนย์นะครับแล้วก็ขอเลือกที่แปดเก้าศูนย์นะใครชนชอบด้วยก็จัดไปนะครับ เก้าอะไรเก้าหนึ่งหนึ่งเก้า เก้าสองสองเก้า เก้าสามสามเก้า เก้าสี่สี่เก้า เก้าห้าห้าเก้านะครับ อืม แปดนะครับอันนี้ หนึ่งแปดแปดหนึ่งสองแปดแปดสองสามแปดแปดสามสี่แปดแปดสี่ห้าแปดแปดห้านะครับส่วนวิ่ง สายวิ่งนะกับสายรูดนะครับ ก็แปดกับเก้านะครับ ตามนี้นะครับ ไทยเช้านะครับตามนี้นะครับไทยเช้า ไทยเช้า เด่นแปดกับเก้านะเลขสูงนะครับวิ่งรูดก็แปดกับเก้าเลยนะครับ ส่วนคู่เจาะนะครับคู่เจาะนะ ตามนี้เลย แปดกับเก้านะครับประมาณนี้ ขอขอฟันธงที่เก้าแล้วกันนะเก้าเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าสองสองเก้าเก้าสามสามเก้านะครับไปกลับบนล่างเลยนะครับประมาณนี้ครับขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีพบกันใหม่ก็หุ้นไทยเที่ยงนะครับ สำหรับหุ้นไทยเช้าของวันศุกร์ก็มีเท่านี้ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับไปเฮได้กิดกันนะครับ มันนี่มันนี่นะครับเงินทองไหลทางไหลเข้ามานะครับขอให้โชคดีโชคดีนะครับ สำหรับวันนี้ก็คงจะมีเท่านี้เนาะ อืมวัน วันวันวันศุกร์แล้วหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับหยุดเสาร์อาทิตย์นะ วันนี้ต้องเอาให้ได้ทั้งสี่รอบนะครับกดติดตามไว้นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ